อ่ะกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา อ่าไม่ได้ตัดปาล์มนะครับ แต่ว่าผมจะมารับมีดตัดปาล์มนะครับ แล้วก็จะไป อ่าตัดปาล์มต้นที่อ่าที่กันคันบ่อไว้ไม่ให้พังนะครับเขาเขาสูงใหญ่มากแล้วนะครับ มันสูงมันสูงมากเกินเนาะมันสูงขึ้นมาเยอะนะครับ เนี่ยครับด้านหลังผมก็ยังเป็นลูกปาล์มอยู่เนาะนะครับ ให้ดูนะครับ เจ้า มดแดงเขา นั่งรอว่าผมจะไปไหนวันนี้นะครับ เนี่ยดู <laughs> มา มานี่ อ่ะนี่ครับคือลูกปาล์มที่ได้ นะครับ ขอฝนมีดก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ หินมันหักก็ครึ่งแบ่งครึ่งประมาณนี้นะครับ บางครั้งมัน เราเอาหินเจียไปเจียแล้วนี่มันจะรับยากนะครับ ใช้ลูกหนูเจียเนาะนะครับ บางทีมันบิ่นไปแล้วก็ต้องแต่งใหม่นะครับ แต่งใหม่แล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับนะครับ มันไม่คมเหมือนเดิมที่ที่เขาทำมาเนาะนะครับ เขาทำมานี่คือใบมีดเขา เอ่อเขาจะมีใบกัด นะครับ กัดได้คมกว่าเราเนาะเราใช้หินเจียหินเจียใบเจียอย่างดีได้ก็กัดสู้เขาไม่ได้นะครับ ก็ต้องมานั่งรับคมก่อนเนาะนะครับ เพื่อให้มันคมสักหน่อยนะครับ เป็นสัก สามสิบสี่สิบเมตรตรงเนี้ยเนาะเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้ามดแดงเขาจะลงน้ำแล้วนั่น ชอบไปลงน้ำนะไอ้มดแดงนี่เนี่ยนะครับ เฮ้ยลงน้ำทำไมวะ นั่งจุดแช่น้ำอีกแล้ว ก็เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะว่าไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นจริงต้นไหนเป็นต้นเอ่อ ที่ปลูกไว้นะครับ มันมันปนกันหมดเนาะนะครับ เนี่ยมันปนกันหมดเนาะนะครับ ก็ผมจะเอาต้นที่ ผมทิ้งไว้เพื่อไม่ให้คันบ่อพังในออกนะครับ บ้างนะครับนะครับเอาเอาออกเลยก็ต้นใหญ่ๆนี่เนาะนะครับเอาออกเลยนะครับประมาณสัก สักห้าหกต้นเจ็ดต้นเราจะถึงนู่นนะครับ ประมาณสักสี่สิบเมตรได้เนาะนะครับ เอ้ย ทำไม ลงไปเออโดด ลงไป ก็ อยู่ตรงหน้าคันยอนี้พอดีเนาะเดี๋ยวผมจะยกยอให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับ ก็ผมก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ตลอดนะครับ อยู่กับ ต้นไม้หรือว่าอยู่กับ ธรรมชาติอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ทั้งวันเนาะนะครับ เกษตรกรนี่คือเงินทองอาจจะมีใช้น้อยนะครับ มีอาจจะมีได้ใช้น้อย แต่ว่า มันอาจจะมีความสุขอยู่กับ สวนสวนเหล่านี้นะครับ อยู่กับกุ้งอยู่กับปลาหรือว่าอยู่กับข้าวของที่เราทำหรือเกษตรกรนะครับเดี๋ยวไอ้มดแดงทำไรเอาปูไหม มัน ดูนะครับก็เข้ายอมาอันนี้ตามความจริงเลยนะครับนะครับเนี่ยเนาะนะครับ ไม่ได้ซูมนะครับถ่ายใกล้เนาะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกุ้งขาวกุ้งขาวเริ่มโตแล้วนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ แต่ก่อนไอ้มดแดงนี่เขาชอบเล่นปูนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเล่นปูนะเอาเฮ้ย อ่ะเล่นเอาเนาะเอา เอาเนี่ย อืมอืม ก็เล่นเอาใจเจ้าของเหมือนกันเลยครับเนี่ยแต่มันมันมันไม่มันไม่เล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเนี่ยเนาะนะครับ อ่ะ ก็ร้อนแล้วเดี๋ยวเอากุ้งลงเนี่ยนะครับให้ดูตัวกุ้งเนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับ อ่ะ เนี่ยจะตัวประมาณเนี้ยนะครับ กุ้งขาวก็ประมาณสี่ห้าหกตัวประมาณนี้นะครับ นี่อยู่ใกล้ๆเนาะดูไอ้มดแดงเขาเล่น มันก็เล่นเหมือนกันแหละครับมันเอาไม่จริงเนาะเนี่ยดูนะครับ เอาน่ะเกือบ <laughs> มันอาจจะนึกได้นะครับเพราะว่าเขา เขาเล่นปูก็เล่นตรงเนี้ยนะครับเล่นตรงยองคันยออันเนี้ยเนาะอาจจะนึกได้ตอนเด็กๆเรียบร้อยนี่ดูเขายังเล่นอยู่นะครับ อืมเอานอนทับอืมเอา อืมนอนทับ อืมนอนทับ พอแล้ว พอแล้วไป เฮ้ย พอแล้วเราอ่ะไหนดูดินี่เอายังไม่สุด อืม อืม กินข้าวแล้วก็มานะครับตอนเช้าวันนี้ประมาณสิบโมงครับตอนนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ปลูกนะครับครับแล้วก็ เป็นต้นนั้นปลูกครับก็ตรงต้นกล้วยนั้นก็ใกล้ๆต้นกล้วยนั้นนะครับคือต้นที่ปลูกไว้นะครับตัวนี้ไม่ได้ปลูกนะครับเนี่ยนะครับก็มานะครับก่อนจะตัดปาล์มเดี๋ยวมันมีกล้วยสุกอยู่นะครับนกกระเหว่าเขา จะมาจิกนะครับเดี๋ยวตัดกล้วยก่อนนะครับ ตัดกล้วยก่อน ผมจะเอาใบกล้วยเนี่ยไว้ใส่โคนต้นปาล์มนะครับ ครับ นี่คือกล้วย เนี่ยนะครับ ก็จะมา ทำแต่งกิ่งปาล์มก็มาเจอกล้วยก็ตัดกล้วยไปก่อนเนาะเนี่ยนะครับ นี่เนาะนะครับวางไว้ก่อน เรียบร้อย เอาไว้นี่นะครับก็เดี๋ยว มาเอาโคนปาล์มต้นนี้ออกก่อนเลยนะครับ เป็นต้นนี้นะครับ สองต้นสองต้นเล็กนะครับเดี๋ยวต้นเล็กออกก่อนนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับมาออกไปก่อนเนาะนะครับ ต่อไปเป็นต้นใหญ่เป็นต้นนี้นะครับเนาะเป็นต้นใหญ่นี่เลยนะ ต้นใหญ่ก็จะยากหน่อยครับเพราะว่าเขาเขาใหญ่มากแล้วนะครับ มัน พอใหญ่จริงๆแล้ว มันก็ แย่งอาหารนะครับแย่งอาหารต้นต้นใหญ่นะครับนะครับ ก็จะต้องเอาออกแล้วล่ะนะครับหลายปีแล้วนะครับสองสามปีแล้วนะครับ โคนก็ใหญ่แล้วด้วยนะครับ อาจจะเอาขึ้นยากนะครับ พอต้นใหญ่แล้วก็เอาออกยากนะครับมันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินที่ จะยกไหวเนาะ เรียบร้อย ก็น่าจะกินได้เหมือนมะพร้าวนะครับ เอาขึ้นมา ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็จะเห็นโคนแบบนี้นะครับ เนาะ เอฟ ซี ก็จะเห็นโคนแบบนี้ อย่างเงี้ยตายแน่นอนนะครับ อย่าให้มัน แต่ว่าให้รากมันอยู่นะครับแต่จะสับ สับจาวหรือว่าสับอะไรมันทิ้งไปนะครับแต่จะเอารากเขาให้เขาดึง ต้องการให้รากเขายังอยู่นะครับ ให้เขาเกาะ เกาะดินไม่ให้พังนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับน่าน่าจะกินได้นะครับให้ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยนะครับ น่าจะกินได้นะครับเนี่ยเนาะนะครับ ก็คือมันเป็นยอดอ่อนเหมือนกับเหมือนกับยอดมะพร้าวนะครับเนี่ยคล้ายๆกันนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามันก็กินได้นะครับแต่ว่าผมไม่กล้ากินเนาะนะครับเนี่ยให้ดู นะครับ อ่ะแดงให้แดงไป อ่ะต่อไปก็ไปดูต้นต่อไปนะครับ หนึ่งต้นแล้วนะครับไปต่อไปก็มาดูตรงต้นนี้นะครับสองต้นนี้เนาะหมาตรงหมายมดแดงนะครับ ต้นขึ้นมาแล้วนะครับ มา เอฟ ซี ดูโคนต้นนี้นะครับ จะเอาเหงามันเนี่ยนะครับออกเนาะนะครับ ให้รากเขาอยู่นะครับ ให้รากเขาดึง ดึงดินอยู่แต่ว่าผมจะเอาเหงาเขาออกนะครับ เหมือนกับมะพร้าวอ่อนเลยเนาะเหมือนยอดมะพร้าวอ่อนเลยนะครับ นี่เรียบร้อย ดึงมันขึ้นมา เนี่ยนะครับจะดึงขึ้นมาแบบนี้เนาะ มา ให้ เอฟ ซี ดูต้นนี้ต่อเลยนะครับ ต้นนี้มีลูกเนี่ยนะครับ อันนี้ออกนะครับ ต้นมันใหญ่นะครับ โอเคหลุดแล้ว เรียบร้อย เอาขึ้น ไปดึงขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค สามสี่ต้นแล้วนะครับ ไปดูอีกเลยเนาะนะครับ จะเอาออกนะครับ จะไกลหน่อยครับ เอฟ ซี ท่าน ขึ้น ไปดู ต้นนี้ต่อเลยนะครับคือกล้วยก็สวยๆนะครับคืออันนี้เนาะนะครับ มันอยู่ใกล้ต้นปาล์มนะครับก็เลยมันโดนปุ๋ยไปด้วยนะครับ จะค่อยๆ แรก ทิ้งไว้นานครับมัน มันต้นใหญ่นะครับ ก็เลย นำออกยาก สามปีกว่านะครับ โคนใหญ่แล้วก็ รากมันฝังลึกนะครับ พอต้นหลักได้ผลแล้วผมก็เอาออกนะครับ อย่างน้อยก็ให้เขายึดดินไว้ก่อนสักสองสามปีไม่งั้นตรงที่ขาเสียบกล้องอยู่เนี่ยนะครับ พังหมดนะครับ ดินพังนะครับ ด้วยเติมน้ำเยอะด้วยตีน้ำด้วยนะครับกุ้งกามก็ขุดดินด้วยนะครับ กุ้งกำกามนี่ก็ จริงแล้วก็ตัวแสบเลยนะครับตัวขุดดินนะครับ เรียบร้อยเอาขึ้น มันใหญ่แล้วมันหนักนะครับ น่าจะเอาขึ้นได้ ไม่ยากอันนี้ ดึง เสียบแล้วดึงมาแบบนี้นะครับ หลุด เอาใหม่ ติดเครือนะครับ ดึง พอได้ใหม่นะครับ ขุดเอาจาวเขาทิ้ง โอเคเรียบร้อย อ่ะ ต่อไปก็เป็นต้นนู้นต่อนะครับ ไปต้นนี้ต่อเลยนะครับ กำลังจะโต เราจะเอาแค่ โคนจาวมันออกนะครับ เอารากมันทิ้งไว้ก่อนเนาะ อย่างน้อยก็ยังยึดดินได้นะครับ ยึดดินไม่ให้พังเนาะ อันนี้มันเกิดเองนะครับ มันเป็นเม็ดเกิดเองนะครับ เรียบร้อยขึ้นมา ก่อน ร้อยนะครับ มาต่อมาเป็นต้นนี้ต่อเลยนะครับ และ เอาจาวมันออกเนาะ ไม่ให้มันเกิดนะครับ แต่เอารากเขาทิ้งไว้ก่อนเรียบร้อย ขึ้น เอาขึ้นมา ต้นหลักเขายึดได้แล้วนะครับ ต้นหลักเขายึดได้แล้วก็จะเอา ต้นที่ยึด ต้นที่ทิ้งไว้นะครับ ที่ให้รากมันเกิดเนาะออกนะครับ ที่ให้รากเขายึดดินออกนะครับเพราะว่าต้นหลักเขาเนี่ย ออยู่ได้แล้วนะครับ ขึ้นมาทีละต้นสองต้น เรียบร้อย ก็ ไปดูต้นนู้นต่อเลยนะครับ นะครับเนี่ยต้นนี้นะครับ ต้นนั้นเป็นต้นหลักนะครับ เหน็บลูกแล้วด้วยนะครับ อันนี้เม็ดเขาเกิดนะครับไม่ได้ตั้งใจปลูกนะครับ เอาทิ้งเขาไว้ กันคันบ่อพังนะครับ เอาขึ้นมา ร้อย แต่งโคนเพื่อแม่เขาเกิด เรียบร้อย มานะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับก็ หมดปาล์มแถบแนวนี้นะครับที่ ให้รากเขายึดเกาะนะครับยึดเกาะ ยึดเกาะริมน้ำนี่นะเนาะนะครับ มาดูลูกปาล์มกันบ้างนะครับนี่คือปาล์มสามปีนะครับ สามปีเต็มๆนะครับ อันนี้เขาก็ ช่วงเวลาตัดเนี่ยมันมันคาบลูกคาบดอกนะครับมันยังตัดไม่ได้เนาะก็อย่างเงี้ยสุกแล้วนะครับให้ เอฟ ซี ดูเนาะ นะครับเริ่มแล้วนะครับของผมนี่เริ่ม อ่าลูกเต็มคอข้างล่างนี่เป็นขี้ไก่กับกากน้ำปลานะครับ วงในเอ่อวงในวงในเป็นขี้แพะนะครับขออภัย วงในเป็นขี้แพะนะครับวงนอกเป็นกากน้ำปลานะครับก็ยังเห็นขี้แพะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเขี่ยให้ดู อ่ะ เอฟ ซี ดูนะครับ เนี่ย นี่คือขี้แพะนะครับคือเป็นเป็นเป็นฟอฟอนี่เนาะเนี่ยเป็นฟอฟอกลมๆเนี่ยนะครับ อ่านะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นกากน้ำปลาด้วยนะครับ ก็ผมจะใส่สองอย่างประมาณนี้นะครับขี้แพะขี้แพะอยู่วงในนะครับใกล้ๆต้นเนาะ ก็กากน้ำปลาเป็นวงนอกออกมานะครับ นะก็ปาล์มผมก็เริ่มเป็นประมาณนี้นี่เข้าสามปีนะครับ สามปีเต็มๆนะครับมาดูตามแนวกันไปบ้างเนาะนะครับกินแล้วก็ ร่วงไปบ้างแล้วนะครับ ก็มีดอกตัวผู้บ้างนะครับ อดอกตัวเมียบ้างเนี่ยนะครับ มีลูกสุกนี้บ้างนะครับ ดูไปเรื่อยๆเนาะสักสิบต้นนะครับ อ่าตรงนี้ก็ตัดออกมาแล้วนะครับ นี่คือโคนเขานี่เนาะนะครับ ตัดออกมาเรื่อยๆก็ให้ดูลูกนะครับ อืมประมาณนี้นะครับ ปาล์มสามปีกำลังกำลังกำลังจะมีลูกนะครับตรงแนวนี้เป็นโซล่าแปดนะครับแล้วก็ผมปลูกห่างกันประมาณแปดเมตรนะครับ ก็ยังถือว่าทีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วต้องปลูกสิบถึงสิบสองเมตรนะครับปาล์มนะครับ อ่ะนี่ก็มีดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย นะครับนี่ดอกตัวผู้เนาะ อ่ะคะเขากันไปนะครับประมาณนี้นะครับ ไปดูเรื่อยๆเนาะอีกต้นหนึ่งเลย ครับ นี่เงาสองเงานี่เนาะนะครับ อันนี้ก็ดอกตัวผู้ดอกตัวเมียคะเขากันไปนะครับเนี่ยให้ไปดูเนาะด้านดอกตัวผู้นะครับ นี่ก็เป็นดอกตัวเมียติดลูก เนี่ยนะครับ ก็คะเข้ากันไปนะครับมีบ้างไม่มีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เขาถ่ายเขาจะถ่ายแต่ต้นที่มันลูกดกๆนะครับให้ดูครับแต่ผมผมผมไม่ถ่ายนะครับผมจะไม่ถ่ายลูกดกให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้กล้วยสองเครือ นี่เครือหนึ่งครับ นี่ข้างบนเครือหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่ะโน่นเครือหนึ่งเนาะกล้วยเครือนู้นก็ พอใช้ได้นะครับขำๆไปกล้วยเนาะนี่ก็เอาโคนออกไปแล้วนะครับตรงนี้ อ่ะก็ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีดอก เนี่ยนะครับเป็นดอกตัวเมียเนาะมีมีลูกครับอันนี้ดอกอย่างนี้มีลูกนะครับเนี่ย อ่ะนะครับก็ให้เห็นอย่างนี้นะครับสลับกันไปนะครับ มีบ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่ไปนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะผมจะไม่ถ่ายลูกที่ดกๆให้ดูนะครับต้นที่ดกๆให้ดูนะครับผมจะให้ ดูแบบหลากหลายนะครับเนี่ยนะครับ ก็นี่เอาออกมาแล้ว เป็นประมาณนี้นะครับ เอาสามสี่หัวออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาต่อเลยดังนี้นะครับต้นขนุนเนาะ ขนุนนี่ ไม่รู้จะเอาไว้ดีไหมนะครับหา เอฟ ซี ดูนะครับ มันจะได้กินลูกไหมนะขนุนแบบนี้เนาะนะครับ ไม่ work นะครับ กับสวนปาล์มนะครับขนุนเหล่านี้ มา ดูจนสุดเลยเนาะ นี่นะครับอยู่กับต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยเขาก็ได้อานิสงส์ไอ้กล้วยหวีเมื่อกี้เนี่ยที่ตัดนะครับ ของฝาปุ๋ยปาล์มไปด้วยเนาะนะครับ อ่ะอันเนี้ยให้ดู ก็มีลูกดอกตัวเมียบ้างดอกตัวผู้บ้างนะครับเนี่ยนะครับ ปาล์มเด็กๆมันก็จะอยากจะมีลูกแบบนี้นะครับ อ่ะเนี่ยนะครับอันนี้สุกตัดได้แล้วเริ่มร่วงแล้วนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่เจ้าใหญ่เนี่ยนะครับมาออกไปแล้วนะครับ มา ดูโคนนี่คือโคนเขานะครับ โคนเขาสองอันนี้เนาะนะครับ เรียบร้อยครับผมนะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผมก็ยังอยู่กับไร่กับสวนแบบนี้ตลอดไปนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับปรับใดที่ผมยังไม่มี บ่อกุ้งหรือว่าบ่อปลาที่ที่ที่จะต้องถ่ายนะครับก็ผมก็จะมาอยู่แบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ คือเอาโคนต้นปาล์มนะครับที่เม็ดมันเกิดออกนะครับ เพราะว่าต้นต้นสามปีเนี่ยสามปีกว่าเนี่ยเขารากเขาเกาะได้แล้ว นะครับยึดพื้นได้บ้างแล้วนะครับก็เลยเอาต้น เอาต้นนี้ผมมาโค่นออกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับที่ผมชี้เนี่ยอยู่กับไอ้ลูกกล้วยเนี่ยเนาะออกนะครับ ก็นี่ก็สามปีเหมือนกันครับก็เริ่มมีลูกเหมือนกันเนาะแต่ไอ้ที่เราตั้งใจปลูกเนี่ยมีลูกดีกว่านะครับก็ เป็นการปลูกที่มันเกิดเม็ดเองแล้วก็ให้มันยึดคันดินอยู่นะครับไม่งั้นกุ้งกำกามว่าขุดดินแล้วคันดินบ่อผมพังนะครับ กำกามขุดด้วยผมตีน้ำด้วยก็คันดินมันพังเพราะว่าแมคโครเข้ามาแปะแล้วกดกดกดไว้เฉยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจสวัสดีครับ